ปมปัญหาที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพล์ที่ดินใหญ่เนื่อมชำนาญชาติศักดาใจบุญทำพินัยกรรมยกที่ดิน2โฉนดกว่า900ไร่ให้กับวัดธรรมิการามวรวิหารจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในสมัยนายเสนาะเทียนทองเป็นรมช.มหาดไทยที่กำกับดูแลกรมที่ดินได้มีการเล่นแร่แปรธาตุมีการซื้อขายที่ดินจนที่ดินดังกล่าวตกเป็นของบริษัทอัลไพน์ซึ่งมีนักการเมืองใหญ่นางอุไรวรรณเทียนทองนายวิทยาเทียนทองนายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนายชูชีพหานสวัสดิ์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่กรณีที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายเสนาะเทียนทองในมาตรา 148 เจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจเพื่อให้บุคคลใดมอบให้หรือหามาให้ซึ่งทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใดคดีความดังกล่าวจะสิ้นสุดในวันที่ 21 สิงหาคม 2553 ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์จะกลับมาเป็นของวัดได้หรือไม่ใครจะเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องที่เกิดขึ้น
อาจารย์เสรีครับเมื่อกี้บอกว่าเอาเรื่องสลดใจอีกแล้วเนี่ยทำไมถึงสลดใจล่ะ
ก็คุณยายเธอเป็นคนใจบุญ แล้วตั้งใจที่จะเอาที่ดินนี้ให้กับวัด เพราะฉะนั้นเมื่อให้กับวัดมันก็ต้องได้ขึ้นชื่อว่าธรณีสงฆ์
การให้กับวัดถือว่าเป็นการให้กับสาธารณประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ไงแล้วเป็นธรณีสงฆ์ที่จะไปทำสาธารณประโยชน์
และเป็นธรณีสงฆ์
แล้วจู่ๆเนี่ยมีคนเข้าไปครอบครองเป็นเจ้าของและสามารถขายกันได้เป็นหลายร้อยล้านเนี่ยไม่เป็นเรื่องสลดใจเหรอถ้าวิญญาณยายเนื่องแกรู้เนี่ยก็คงเสียใจมากๆและพี่เชื่อว่าแม้แต่เหล่าบรรดาผู้ซึ่งเป็นทายาทของยายเนื่องที่อยู่ตอนนี้เขาคงไม่สบายใจหรอก
จริงๆแล้วกฤษฎีกาก็เคยวินิจฉัยข้อกฎหมาย
อือฮึ
ว่าทันทีที่ยายเนื่อมเนี่ยเสียชีวิตลง
นะฮะ
ที่ดินดังกล่าว900กว่าไร่ต้องตกเป็นธรณีสงฆ์ทันทีไม่ต้องจดทะเบียนโอน
อืม
ก็ต้องถือเพราะมีพินัยกรรมเป็นลายลักษณ์อักษร
นะฮะ พินัยกรรมปรากฏชัดเจน
ตกลงแล้วเมื่อตกเป็นธรณีสงฆ์แล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายแจกออกไปได้ยกเว้นต้องออกเป็นพระราชบัญญัติเข้าสู่รัฐสภาออกเป็นพระราชบัญญัติ
แปลว่าต้องออกเป็นกฎหมายเป็นเรื่องเป็นราวเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วทีนี้มันไปเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะถึงได้ไปขายกันเป็นหลายร้อยล้านหลายร้อยล้านเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนี้ก็คือว่าเมื่อประมาณ20ปีที่แล้ว
20 ปีเลยนะ
20ปีมาแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมยังจำได้ว่าวันที่12กุมภาพันธ์
อ่าฮะ
ปี 2533 คุณเสนาะเทียนทองเนี่ยไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม
ดูแลกรมที่ดิน
อ่าฮะ
ได้ลงนามว่าไม่อนุญาตให้วัดธรรมิการามได้มาซึ่งที่ดินมรดกทั้งสองแปลงดังกล่าว
ด้วยเหตุผลอันใด
ด้วยเหตุผลว่าการที่จะโอนที่เกิน50ไร่เนี่ยจะต้องให้รัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีเซ็นว่าไม่อนุมัติ
กฎหมายนั้นมีเหรอ50 ไร่เนี่ย
เขาอ้างกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง
อ่าอ่า
มันเป็นกฎหมายคนละฉบับ
อ่าฮะ
แต่กฤษฎีกาได้มาตีความทีหลัง
อ่า
บอกว่าไม่ใช่ไม่ได้เด็ดขาด
อ่า
ยังไงก็ตามตกเป็นที่ดินตกเป็นของธรณีสงฆ์อย่าง
โดยไม่ต้องไปนั่งรอลายเซ็นรัฐมนตรี
ถูกต้องไม่ต้องรอก็เป็นที่ธรณีสงฆ์
อือฮึ
และอย่างที่บอกว่าจะหลุดจากธรณีสงฆ์ได้เมื่อออกเป็นพระราชบัญญัติเท่านั้น
ต้องออกกฎหมายเลย
รู้ไหมว่าคุณเสนาะครั้งนั้นถึงกับพูดว่ากฤษฎีกาถ้ากฤษฎีกา บอกว่าเราเป็นสุนัขเราต้องเป็นสุนัขหรือเปล่า
เอาคนละเรื่องกันแล้ว
เอา เราไม่ได้ขายของผิดกฎหมายนี่เรื่องนี้มันของถูกกฎหมายคุณเสนาะพูดว่างั้นจะว่ายังไง
อืม
ผมมีหลักฐานอยู่ว่าคุณเสนาะพูดอย่างนั้นไม่ต้องเอามาดูละแต่ว่าเอาละทีนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือว่า พินัยกรรมอันนี้ก็บอกว่า วัดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดประจวบ
อ่า
ที่ดินนี้อยู่ที่จังหวัดปทุม900กว่าไร่
อ่าฮะ
ก็หวังที่จะให้วัดเนี่ยทำประโยชน์หาประโยชน์จากพื้นที่ดินนี้เอาประโยชน์นั้นไปบำรุงพระพุทธศาสนา
อ่าฮะ
แต่แล้วก็บอกว่าให้มูลนิธิมหามกุฏเนี่ยเป็นผู้จัดการผลประโยชน์บนพื้นที่ดินนี้ให้กับวัด
แต่ต้องเป็นผลประโยชน์จากสาธารณประโยชน์นะ
ครับคราวนี้เอาละมันก็มีปัญหาต่อไปอีกว่ามีคนพยายามที่จะไปวิ่งไปโน้มน้าวจูงใจ
อืม
ที่จะให้วัดเนี่ยบอกว่าอย่าเก็บไว้เลยที่มันอยู่ไกล
อืม
เข้าไปตีสนิทเอา overhead projector ไปให้พระ
อ่า
แล้วก็เอาเครื่องซีล็อกไปให้วัด
อืม
แล้วก็พยายามโน้มน้าวจูงใจว่าที่นี้เนี่ยขายเสียดีกว่าอย่าเก็บไว้เลยแล้วจะให้ราคาตั้ง130กว่าล้านตอนนั้น
อืมอืมอืม
ในที่สุด แล้วในที่สุดก็เลยมีคนเนี่ยเอา ทำเรื่องทำราวมาให้คุณเสนาะเนี่ยเซ็นว่าไม่ อนุญาตอย่างที่มาสักครู่นี้ รู้ไหมว่าคุณเสนาะทิ้งไว้ตั้งปีหนึ่งเต็มๆก่อนที่จะเซ็น
ทำไมต้องทิ้งเป็นปี
ก็ระยะเวลานั้นจะได้ ให้ทางวัดเขาตัดสินใจ
อืม
บอกออกมาว่าไม่อยากได้ที่ก็อยากจะขายยังไงล่ะ
อ่าอ่า
ทุกอย่างก็จะได้เรียบร้อย
อ่า
พอคุณเสนาะเซ็นเมื่อวันที่12 กุมภา ในที่สุด ที่อันนี้ไปโอนกันวันที่21 สิงหาปี
อ่า
2533 20 ปีพอดีเป๊ะเลยตอนนี้
อืม
โอ้ วันนี้ออกอากาศวันที่22 สิงหาใช่ไหม
20 ปีพอดิบพอดี
พอดิบพอดีเลย
ไม่ขาดไม่เกินแม้แต่วันเดียว
แล้วรู้ไหมว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานี้เนี่ยทางปปช.ก็ ให้สภาทนายความนำเรื่องนี้ไปฟ้องเพราะว่ามีความเห็นต่างกับอัยการ
อ่า อ่า
ตกลงสภาทนายความเขาก็เดินเรื่องไปฟ้องศาลทันอายุความพอดี
โอ้โหอีกไม่กี่วันเลยเนาะ
ว่ามันเฉียดกันวันเดียวเลยไปฟ้องวันศุกร์วันเสาร์ก็หมดอายุความ
เออ โอ้ว้าว
เรียกว่า
พระสยามเทวาธิราชยังคงมี
เฉียวเฉียด และรู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นวันที่21 สิงหาปี 33
อ่า
เขาก็เมื่อคุณเสนาะเซ็นว่าไม่อนุมัติไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดิน
อ่า
ก็เลยเขาก็เลยวัดก็เลยให้มหามกุฏกลายเป็นโอนใส่ชื่อมูลนิธิมหามกุฏ
อ่า
ที่ดินดังกล่าว900 กว่าไร่
จากของวัดกลายเป็นของมูลนิธิไปเลย
ใช่แล้ว
ก็ไม่ใช่ธรณีสงฆ์แล้วสิทีนี้
และมูลนิธิก็ไปขายให้กับบริษัทอัลไพน์ในวันเดียวกันเลย
อ่า
พอได้รับโอนปั๊บขายปุ๊บในวันเดียวกันและขายในราคา142 ล้าน
อ่า
และรู้ไหมว่าวันเดียวกันนั้นเนี่ยบริษัทอัลไพน์ก็ไปจดจำนองขอกู้เงินจากบริษัทเงินทุนธนชาติ220 ล้าน
โอ้โหทันทีเลยเนาะ
อาจารย์เสรีซื้อ142 ล้าน
อ่า
เอาไปจำนำจำนองได้ถึง220 ล้าน
ถ้าอย่างนี้นะพี่ไม่จ่ายนี่อย่าให้ยึดไปเลย
เพราะอะไรรู้ไหมครับจริงๆแล้วราคามันต้องเกิน220ใช่ไหม
แน่นอนไม่งั้นแบงก์ก็จะยอมเหรอเพราะแบงก์ก็ต้องประเมินแล้ว
อย่างมากเขาก็ 50-60% ใช่ไหม
โดยเฉพาะยิ่งที่ดินเปล่าซึ่งไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่ได้ให้กันเยอะเลย
แล้ววัดได้เพียงแค่142 ล้านเองตกลงเขาให้กันได้220
เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามูลค่าประมาณ400กว่าล้าน
อย่างน้อยๆถูกไหม
อย่างน้อยๆ400กว่าล้าน
คราวนี้คุณเฉลิมเนี่ยอยู่บำรุงเคยอภิปรายที่สภา บอกว่ากรณีนี้เนี่ยผัวเซ็นเมียซื้อ
ลองไปถามพี่เหลิมกันสิก็จะพูดเหมือนเดิมไหม
<laughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า บริษัทอัลไพน์เนี่ยเป็นชื่อของภรรยาคุณเสนาะเทียนทองเป็นเจ้าของหุ้นใหญ่
อ๋อ อ่า
หลังจากนั้นก็ยังมีน้องชายคุณเสนาะเทียนทอง
อ่า
คือคุณวิทยาเทียนทอง
อือหืออืม
และมีคุณพงศักดิ์ลักตพงษ์ไพศาลด้วยที่ถือหุ้น
อ่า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  อ่า
พูดง่ายๆว่าเป็นเจ้าของบริษัทที่มาซื้อ ที่ดินดังกล่าวไป
ในราคา140กว่าล้าน
ในราคา142 ล้าน
รับไปจำนอง220กว่าล้าน
ใช่แล้ว
แล้วขายได้เท่าไหร่
และรู้ อ้าวและขาอะไรนะครับ
ขายได้เท่าไหร่
เขาก็ตัดสิ900 กว่าไร่ตัดบางส่วนทำบ้านจัดสรรบางส่วนทำสนามกอล์ฟ
อ่า
และส่วนที่ทำสนามกอล์ฟเขาไปขายให้กับคุณทักษิณ
เท่าไหร่
อยากรู้ไหมว่าไร่เท่าไหร่
นั่นสิเท่าไหร่อยากรู้
ไปดูกันดีไหมผมสัมภาษณ์คุณทักษิณจับปากเลยว่าคุณทักษิณซื้อจากคุณเสนาะในราคาเท่าไหร่
งั้นขอดูหน่อย
ถ้าอุดมการณ์ของไทยรักไทยคืออะไรครับถ้าตอบอย่างสั้น
ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์เพื่อบ้านเมืองเน้นเรื่องของบ้านเมืองมากกว่าการเมือง นะครับ แล้วก็ไม่ได้ห่วงเรื่องการเลือกตั้งงวดหน้ามากกว่าห่วงของเจเนอเรชันหน้าว่าจะอยู่กันอย่างไร
ครับ
นะครับ
ท่านเน้นเรื่องของบ้านเมืองมากกว่า
ครับ
สมมุติว่ากลุ่มวังน้ำเย็นขอย้ายมาอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ยินดีไหมครับ
อย่าไปสมมุติเลยครับมันไม่เกิดหรอกครับ
ทำไมถึงไม่เกิด คุณทักษิณก็เคยช่วยเหลือซื้อสนามกอล์ฟมาแล้วก็ซื้อ
ก็ สนามกอล์ฟนี่นะครับ ราคาที่ผมจ่ายไป500 ล้าน500 ล้านนี่มีที่อยู่ประมาณเกือบ500 ไร่ และมีสนามมีคลับเฮาส์หลังเบลเลอร์สร้างด้วยเงิน100 กว่าล้าน worth ไหมครับ และเป็นสนามที่ใช้แข่งเอเชียนเกม เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการช่วยเหลือแล้วครับเป็นการซื้อกันทางธุรกิจในฐานะคนรู้จักกันมาเจรจาค้าขายกันแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งที่ worth ที่จะซื้อผมก็ซื้อแค่นั้นเองคงไม่ได้เป็นเรื่องของบุญคุณ ผมไม่ได้มีบุญคุณกับคุณเสนาะ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผมไม่มีบุญคุณกับคุณเสนาะเขาเพราะคุณเสนาะก็มาเสนอขายผมคิดว่ามันราคามันสมเหตุสมผลก็ซื้อบังเอิญเป็นคนรู้จักกันเท่านั้นเองนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่เกิดหรอกครับ นะครับผมคิดว่า อย่าไปคาดการณ์กันว่าจะย้ายมาอยู่ตรงนู้นตรงนี้พรรคไทยรักไทยมีแนวทางของตัวเองนะครับมีแนวทางมีอุดมการณ์มีคณะกรรมการมีอะไรทุกอย่างเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ย มันคงไม่เป็นอย่างนั้นนะครับคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้น
วันนี้เองเนี่ยมีสสที่อยู่ในกลุ่มวังน้ำเย็นให้สัมภาษณ์
ครับ
วิทยุ
ครับ
คลื่นที่ผมทำอยู่ด้วย
ครับ
เมื่อตอนเย็นนี่เองบอกว่า คุณทักษิณได้โทรไปคุยคุณเสนาะ
ไม่เคย โดยเฉพาะหลังจากมีเหตุการณ์นี้ไม่คุยเลย หลังจากมีเหตุการณ์นี้ผมไม่ได้โทรคุยหาท่านเลยและท่านก็ไม่ได้โทรหาผม
ไม่ได้พูดจากันเลย
แน่นอนครับ
ครับตกลงอันนั้นเป็นเท็จนะครับสส
ครับ
คนนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
เขาอาจจะไปฟังจากใครมาแต่โดยที่ แต่ว่าข้อเท็จจริงแล้วคือผมไม่ได้โทรหาท่านท่านก็ไม่ได้โทรหาผม
ครับ อาจารย์เสรีครับตกลงรู้แล้วหรือยังว่าราคาเท่าไหร่
500 ล้าน
500 ไร่500 ล้าน
ไร่ละล้าน
ไร่ละล้านได้คลับเฮาส์อีกบัลเริ่มใช่ไหมครับ
เขาบอกแล้ว worth it
มันแปลว่าอะไร
คุ้มค่าที่จะเสีย
อ๋อแล้ว
เพราะฉะนั้นมิได้เป็นการช่วยเหลือเจือจานเพื่อหวังจะดึงคุณเสนาะเข้ามาในพรรคแต่อย่างใดทั้งสิ้น
โอ้แล้วคุณทักษิณย้ำใช่ไหมว่าพรรคไทยรักไทย
มีหลักการมีกรรมการเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้สมมุติเลยว่าคุณเสนาะจะเข้ามาเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ เอ๊ะแล้วจริงๆแล้วตอนหลังเป็นไปได้ไหม
ถ้าจะว่าไปแล้วเขาก็ไม่ได้โกหกนะ เพราะคุณเสนาะไม่เคยเข้าไปในพรรคนั้น
เคยในที่สุดเข้ามา
อ๋อเคยแล้วก็แยกมาทีหลัง
แล้วมาทีหลังในที่สุดก็เข้า
โอเค ข้าว
เพราะฉะนั้นข้อมูลผมตอนนั้นน่ะถูกแล้ว
ก็แสดงว่า การที่มีสสคนหนึ่งมาบอกกับเจิมศักดิ์ว่ามีการโทรคุยกันคนนั้นน่าจะพูดจริงมากกว่า ใช่ไหมแต่คุณทักษิณบอกท่านไม่ได้โทรหาผมผมไม่ได้โทรหาท่านเอ๊ะใครโกหก
ตกลง ไม่รู้ว่าใครโกหกและหลังจากนั้นรู้ไหมครับว่าเทปอันนี้เนี่ย ได้ถูกทั้งปปช.และศาลเอาไปเป็นพยานในศาล
อือฮึ
เพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าซื้อจากคุณเสนาะใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าเวลาแจงบัญชีทรัพย์สิน ซุกหุ้นหนึ่งจำได้ไหม
อ่าฮะ
ไม่มีชื่อของคุณทักษิณหรือในครอบครัวเลยกลับเป็นชื่อของวิชัยช่างเหล็ก
อ้าว อือฮึ
บุญชูเหรียญประดับ
อืม
และชัยรัตน์เชียงพฤกษ์ถือหุ้นคนละ248 ล้านเศษ
เราตกลงเขาเหล่านั้นเป็นใครคนสวนหรือคนรถ
อ้าวจำไม่ได้แล้วเหรอวิชัยเนี่ยเป็นคนขับรถ
ยังไงพี่ถามว่าคนรถหรือคนสวน
<laughs> บุญชูเป็นแม่บ้าน
<laughs> อ่า
และชัยรัตน์เชียงพฤกษ์เนี่ยเป็นยาม
โอ้โหแล้วมีเงินขนาดนั้นเลย โอ้ยตายแล้วเขารับจ้างเป็นยามแถวไหนเนี่ยพี่ขอไปเป็นยามสัก 3-4 คืนสิ
<laughs> หลังจากนั้นพอความมันแดงก็เลยมีการโอนกลับมาปรากฏว่ามีชื่ออยู่3 คนในที่สุดตอนหลังก็คือตัวภรรยาและลูก ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้นะว่าเขาชื่อว่าอะไร
อืม อ่าอ่า อ่า
ถ้าจะดูหลักฐานเนี่ยผมมีหลักฐานอยู่เรียบร้อยว่าในที่สุดแล้วไปชื่อใครบ้าง
อือฮึ
นะครับอ้าวคราวนี้ เรื่องนี้เนี่ยมันหนักกว่านั้นอีกพอในที่สุดพอกฤษฎีกาบอกว่าเรื่องนี้โอนไม่ได้เป็นที่ธรณีสงฆ์ กรมที่ดินในสมัยถัดมาก็บอกว่าต้องโอนที่คืน
อ่า
ให้กับสงฆ์ถูกต้องแล้วใช่ไหม
อ่าต้องคืนให้กับวัด
นะปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย คุณชนะศักดิ์ยุวบูรณ์เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
อ่า
จะต้องเป็นผู้เซ็นสุดท้ายว่าเห็นด้วยไหมกับการทำดังกล่าวเพราะมันมีคนอุทธรณ์บอกว่า
อ่า อ่า
คืนไม่ได้เมื่ออุทธรณ์ขัดแย้งกันปั๊บปลัดจะต้องเซ็น ปรากฏว่าคุณชนะศักดิ์ยุวบูรณ์ลาออก แล้ว ตกลงก็เขาก็เลยแต่งตั้งคนขึ้นมารักษาการ
อ่า
ไปตั้งเอาคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
หัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน
ใช่แล้วซึ่งเป็นรองอันดับ3แซงขึ้นไปรักษาการ และในที่สุดคุณยงยุทธก็เลยบอกว่าให้อุทธรณ์ฟังขึ้นก็คือไม่ให้โอนกลับไปเป็นของวัด
เข้าใจละ เข้าใจชัดแจ้งละ
เข้าใจอะไรล่ะ
ก็เข้าใจว่าทำไมใครได้เป็นหัวหน้าพรรค <laughs>
ครับตกลงเรื่องนี้เนี่ยก็ยังโชคดีนะสภาทนายความเขาฟ้องแทนอัยการ
ทันการทันเวลา
และรู้ไหมว่าเรื่องนี้คุณถาวรเสนเนียมเนี่ยเคยพูดกับรายการของผมอีกรายการหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้จะต้องเอาคืนวัดให้ได้ ซึ่งจะต้องมีการโอนคืนให้ได้ตกลงเรื่องนี้อาจารย์เสรีคิดว่าใครต้องรับผิดชอบบ้างเนี่ยถ้าจะเห็นแก่วัดเห็นแก่คุณยายเนื่อง
คนที่เซ็นบอกว่าไม่ให้โอนเนี่ย
ไม่ให้โอนให้วัด
นั่นแหละ
ทั้งหลาย
ใช่
คุณสนอก็คนแรก
อ่าฮะ
ยงยุทธวิชัยดิษฐ์อีกคนหนึ่งอ๋อรับผิดชอบทางจริยธรรมหรือรับผิดชอบทางกฎหมายหรือรับผิดชอบ
พี่ว่ามันต้องครบหมดนะ
ต้องครบหมด
ต้องครบหมดแพ่งอาญาจริยธรรม
คุณทักษิณต้องรับผิดชอบในการคืนที่ดินนี้ให้กับวัดให้กับสาธารณะไหม
คือใครก็ตามที่ถือไว้3ชื่อ4ชื่อนั่นแหละต้องคืนแล้ว
อ๋อ ตกลงปมนี้คลายแล้วหรือยัง
ก็จนกว่า ที่เขาฟ้องไปแล้วจะตัดสินก็คงจะคลายได้ทั้งหมดแต่ตอนนี้เหมือนคลายไปหลายเปราะ
อ๋อ
โอ้พี่ได้หลายพี่คลายไปหลายเปราะนะ ทำไมคนบางคนได้เป็นหัวหน้าพรรคพี่ก็เริ่มเข้าใจละ
เออ อ๋อ
ใช่ไหมทำไมคนบางคนเข้าไปเป็นจำนวนอีกจำนวนหนึ่งสมทบทำให้พรรคเขามีความใหญ่ขึ้นอันนี้พี่ก็เข้าใจละ
อ๋อทั้งหมดนั้นมันพัวพันกันชัดเจนกับ
แต่เขาบอกว่าเขาจะทำเพื่อบ้านเมืองนะ เขาไม่ได้ทำเพื่อการเมืองนะ
ตอนที่เขาพูดใน
เขาให้สัมภาษณ์เจิมศักดิ์ชัดเจนผมจะทำการเมืองแนวใหม่ที่เอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเมืองมากกว่าการเมือง
แล้วตกลงมันคืออะไรกันนะ
นะ ผมไม่สนใจนะว่ารอบหน้าจะได้เลือกตั้งได้แค่ไหนอย่างไร ผมสนใจเยาวชนรุ่นถัดไปต่างหาก
โอ้โห
next generation
พูดดีมากเลย
โอ้โหอันนี้นะ ถ้าพี่ได้สอนวิชาซึ่งพี่กำลังจะสอนเมื่อไหร่ก็ตามที่สอนคือวิชาเรื่องวาทกรรมทางการเมืองสงสัยต้องเอาเรื่องนี้ไปคุยด้วย
จะยกเทปซีดีอันนี้ให้ดีไหม
คืออย่างนี้เดี๋ยวพี่จะมาขอที่เจิมศักดิ์สัมภาษณ์คนทั้งหลายไว้เนี่ยนะคะเอาไปสอนแล้วก็เอาไล่ทีละคนทีละคนทีละคนนะ
จะได้ทำให้เขารู้ทันนักการเมือง
ก็คือวาทกรรมทางการเมืองไงคนนี้พูดประโยคนี้เพื่ออะไรคนนี้พูดประโยคนี้เพื่ออะไรคนนี้พูดไปแล้วได้อะไรคนนี้แก้ตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ถ้าอย่างนั้นปมนี้ก็คลาย